สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนทางพี่น้องลาวและพี่น้องไทยและพี่น้องยูทูบเบอร์ของลาวทุกคนของเราทุกคนเนาะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเฮ็ด อ่าเพาะเพาะฝายเพาะนางพร้อมทั้งเครื่องแกงออกหลายหลายอยู่ที่นครไกรสวรรค์พรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตได้ยินข่าวว่ามีพี่น้องชาวไทยเพิ่นกะข้ามพังมาซื้อเฮ็ดโดยเฉพาะเลยนะทุกคนเนาะ อยู่ที่ตลาดอ่า สามัคคีไซและกะตลาดสวรรค์ไซเนาะตลาดสวรรค์ไซจะอยู่เบื้องเบื้องตะเวนขึ้นเนาะเขาจะมาขายอยู่แคมทางเนาะ ส่วนตลาดสามัคคีไซก็จะ ขายอยู่ในตลาดเนาะหลายหลายตลาดสามัคคีไซนะแฮงหลายทุกคนเอ้ยหักแต่ว่า บ่ได้มีเวลาไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมเลยเนาะมีแต่มาถ่ายใกล้ๆนี่นะเนาะก็คือตลาดสวรรค์ไซเนาะตอนนี้ค่ะเนาะ อ้าว ขอให้หมู่เพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของเฮาเนาะมีเวลาเวลาเฮาก็จะมาถ่ายคลิปให้หมู่เพื่อนทุกคนได้เบิ่งกันเนาะได้ยินข่าวว่าพี่น้องชาวไทยเพิ่นข้ามมาซื้อเห็ดทางฝั่งลาวนี่หลายอยู่ได้หมู่บ้านนี่เนาะก็ดีใจนำผู้ค้าผู้ขาย ได้ก็ดีใจนำพี่น้องชาวไทยที่มามาอุดหนุนกันเนาะนี่ก็คือเห็ด เห็ดละโงกเนาะตอนนี้คือเห็ดละโงกออกหลายๆเนาะเห็ดปวกบ่ออกหลายปานใดเนาะ เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเพาะเพาะฝายเพาะนางเนาะทุกคนเนาะ อ้าวมาฮอดนี่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อทุกคนอย่าลืมกดติดตามกันเด้อและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อ